สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมมุดมรดกไทยหรือวัยรุ่นค้าไม้นะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมชุดรับแขกไม้สักแกะสลักหนา3นิ้วนะครับผม8ชิ้นงาน ตัวนี้ไม้หนานะครับ3นิ้วแกะฉลุนะครับนี่ แกะฉลุนะครับนี่ครับความแกะฉลุ นี่ครับแกะทะลุแขนนะผมความหนา3นิ้วแต่แกะทะลุนะครับ ตั้งแต่ผมได้ ชุดรับแขกมานะผมชุดนี้เป็นชุดที่สวยที่สุดนะครับตั้งแต่ผมได้มานะครับ ผมก็เลยมานำเสนอให้กับคนที่ อยากนำไปใช้นะผมตัวนี้ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับคนที่ มองหาชุดรับแขกนะผมแบบนี้นะผมลายช้างนะครับ ตัวนี้ได้ไม้เก่านะผม ไม้เก่า ลวดลายสวยนะผมงานไม่ช้ำนะผมไม่มีแตกหักนะครับนี่ สำหรับใครที่สนใจนะผมมาชมตัวจริงได้